ในพอยอ่ะเดี๋ยวฉันส่งเมลไปให้แล้วกันนะ
ได้ได้แกขอบคุณมากนะที่มี
ไม่เป็นไรแก
มากเลยอ่ะ
อ้าว นี่ก็ใกล้เวลาจะเลิกงานละฝรั่งเธอเตรียมใบลดหนี้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะผู้จัดการ
เช็คให้ดีนะ อย่าให้ยอดเงินผิดแม้แต่บาทเดียวนะ
ได้ค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าทุกอย่างคือเงินคือทอง
รู้ค่ะผู้จัดการ
จ้ะทำให้ดี ส่วนเธอเทียนหมีมี ฉันไม่ค่อยอยากจะว่าอะไรเธอหรอกนะ เพราะเรื่องนี้เธอไม่ค่อยจะเกี่ยวข้อง แต่ช่วยดูให้ดีด้วยนะเวลาจะจัดส่งสินค้าแหละ เพราะมันคือแผนกเธอโดยตรง เธอคือหัวหน้า เธอควรจะควบคุมลูกน้องของเธอให้ดีด้วย
ได้ค่ะผู้จัดการขอโทษด้วยค่ะ
จ้ะ ดีมาก ทำผิดแล้วรู้จักขอโทษ ฉันก็ให้อภัยหรอกนะ เอาล่ะ เอาล่ะ นี่ก็เวลาเลิกงานแล้ว พวกเธอเตรียมเอกสารกันเสร็จแล้วใช่ปะ
เรียบร้อยค่ะ
อืมฉันก็ให้กลับบ้านก่อนเลยก็ได้ แต่ว่า เออเออพรุ่งนี้ค่อยมาจัดส่งให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะอย่าช้า ลูกค้าไม่ชอบรออะไรนานๆจ้ะมันนี่
ได้ค่ะ
วันนี้เธอกลับบ้านกับฉันนะ เดี๋ยวฉันไปส่งเธอเอง
ได้เลยค่ะผู้จัดการ
จ้ะมันไปกันเถอะจ้ะ
ว่าไงฝรั่ง
ฉันจะชวนเธอกลับบ้านน่ะได้เลยค่ะ ไม่มีใครมารับเหรอคะ
นี่เธอ
ฉันกลับกับผู้ชายเหมือนกัน
ขอให้โชคดี
ดีค่ะ แล้วเธอกลับกับใครล่ะ
เพื่อนมารับค่ะ
เอาจ้ะจ้ะไปไป น่าเบื่อ
วันนี้มีแต่เรื่องเหนื่อยชะมัด
ใช่เหนื่อยเหมือนกันเลยอะว่าแต่เทียมีมีเธอกลับยังไงหรอ
พอดีว่าแฟนฉันมารับอ่ะ
ฮะ
ฮะ แกมีแฟนแล้วเหรอ
แกมีแฟนแล้วเหรอ
ก็ใช่แหละ
แฟนแกเป็นใครอะขอดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวฉันเปิดให้ดูนะ
ได้
ดูสิ